สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาเก็บผักกูดตอนเช้าพี่น้อง เก็บผักกูดไปลวกกินตอนเช้านะพี่น้องจ๋า กินกับน้ำพริกกะปิ ข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวพร้อม แซ่บปานหยัง แซ่บปานหยัง <coughs> สะออนมันงามพี่น้องเอ้ย ป่าบักใหญ่ ยอดบักใหญ่พุ้นน่ะ ยอดบักใหญ่ ป่าบักใหญ่ ก็ยอดบักใหญ่ โทรศัพท์กับหัวสักหัวขวม ย่าอุษาพาเก็บผักเนาะพี่น้องจ๋า เก็บผักงามๆ เบิ่งให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องจ๋า คลิปยังบ่มีเลย ยอดวิวยอดหยังยังบ่มีเลยค่ะจ้า ฝากพี่ฝากน้องนี่ล่ะค่ะ ย่าอุษาก็ได้ ฝากพี่ฝากน้อง ผู้เพิ่นมีจิตน้ำใจ จิตเมตตา กดให้ย่าอุษานำนี่เด้อ โอ้ย หกพี่น้องเอ้ย มันหก มันหกป่านี่ดอก หกป่าแนวกิน ดู ใบก็งามงาม เอา เสียดายมัน ยอดแก่ก็เอาเลยเถอะ โอ้ บ่แม่นยอดแก่ ใบใหญ่ ป๊าด พี่น้อง สำงามแท้ เอ้า ใบใหญ่พุ้นนะพี่น้อง อ้วน ยอดใหญ่ ยอดใหญ่อวบๆ ยอดอวบๆ มาพี่น้อง เห็นบ่ ยอดนี่ ก็คือเอาคือกัน คือการเอาเนี่ย ยอดงามๆ เอาเลย เอา เอา เห็นไหม อยู่ข้างล่างมันยังบ่โผล่ขึ้นพี่น้อง มันยังบ่ขึ้น มันยังไม่ขึ้น โอ้ย ยอดแหม สะพะงามแต่บ่เนี่ยพี่น้อง งามบ่ งามนำย่าอุษาบ่ งามบ่ โอ้ย พุ้นน่ะ นั่น พี่น้อง ยอดใหญ่ใหญ่ เข้ามาในแล้วยังยอดใหญ่ ยอดใหญ่ๆ พุ้นนะพี่น้อง สวยไหมคะ สวยเนาะ สวยอย่าลืมอุดหนุนเด้อ สวยก็ได้ สวยไปขาย นี่นะ สวย นี่ ยอดมันนะพี่น้อง ยอดมัน พี่น้อง ไปขาย แล้วพี่น้องพุ้นนะ เว้ย เป็นยอดสวยๆ ทั้งนั้น พุ้นนะ พุ้นนะ ยอดสวยๆ นะพี่น้อง สวยบ่ สวยไหมคะ สวยๆ สวยๆ นะ แดดกำลังออก มาเก็บเนี่ยมื้อแลงมันฮ้อน เก็บท่มแดดนี่แหละ มันก็บ่ฮ้อน โอ้ เก็บอันกระแดดกำลังออก โอ้ย สมงามเด้มัน ยอดอ่อนๆ นี่ โทรศัพท์ก็หัว จิบหัวขอนพี่น้องพุ่น เห็นบ่ ยอดอ่อนๆ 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 โอ้ย มันสวยแท้เด้ พ้ออีหยังงามๆ ก็สะออน สะออนพี่น้อง นะ ยอดอ่อนมัน ปาดโธ่ มีแต่เสาะปาดโธ่พี่น้อง ได้อย่างเดียวคือปาดโธ่ ดอกมัน ยอดมันงาม ปาดโธ่ เห็นบ่ สวย ปาดโธ่สวย ปาดโธ่สวย แต่ปาดโธ่ ปาดโธ่ พ้อของสวยของงาม ไปเลยพี่น้อง สวยไหม สวยเนาะ สวยสวย จักโทรศัพท์มันนั่นลงทางใด คลิกหัวขวมไปทางใด มันสวย มันงาม เนี่ยพี่น้อง เห็นไหม สวยไหม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องจ้า งามงามพี่น้อง เอาเบิ่ง งามขนาดที่แม่ย่าอุตส่าห์ได้มา เห็นบ่พี่น้อง พุ่นน่ะ งามขนาด เดี๋ยวสิไปเปิดให้เบิ่งเฮือนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า